Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีการดำเนินการโครงการเสริมสร้างวินัยการทำงานในสถานประกอบกิจการ ซึ่งเป็นกิจกรรมการอบรมให้ความรู้แก่ผู้ใช้แรงงาน เพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบวินัยความรับผิดชอบในการทำงาน ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะในการทำงานภาคอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมในปัจจุบันนี้นะ
โครงการเสริมสร้างวินัยการทำงานในสถานประกอบกิจการ เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับสภาพการจ้างและสภาพการทำงาน นำไปสู่การมีแรงงานสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตแรงงานในอนาคต และมีความยั่งยืนด้านแรงงานในสถานประกอบกิจการ ทั้งยังเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและผลิตภาพแรงงานในการพัฒนาตนเองของผู้ใช้แรงงาน ตลอดจนเป็นการพัฒนาผู้ใช้แรงงานให้มีวินัยการทำงานในสถานประกอบกิจการ ทั้งยังมีความขยันและซื่อสัตย์ต่อองค์กร โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ใช้แรงงานที่ปฏิบัติงานในสถานประกอบกิจการจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คน เข้ารับการอบรมในหัวข้อการให้ความรู้ได้แก่ ความรู้สิทธิหน้าที่ตามกฎหมาย วินัยและข้อบังคับในการทำงาน พฤติกรรมอันพึงประสงค์ของคนทำงานรุ่นใหม่ อันได้แก่ ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความมีวินัย ความขยัน ความประหยัด การทำงานเป็นทีม การคิดสร้างสรรค์ ใฝ่เรียนรู้ และความปลอดภัย รวมทั้งความรู้เรื่องการสื่อสารและการสร้างแรงจูงใจในการทำงาน และมนุษยสัมพันธ์และความร่วมมือในสถานประกอบกิจการ โครงการเสริมสร้างวินัยการทำงานในสถานประกอบกิจการ ได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีหน่วยปฏิบัติทั้งส่วนกลางและภูมิภาคจำนวน สามสิบ แห่งเป็นผู้ดำเนินการ ได้แก่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ยี่สิบ จังหวัด คือ จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น เชียงราย เชียงใหม่ นครปฐม นครราชสีมา นนทบุรี น่าน พระนครศรีอยุธยา พิจิตร พิษณุโลก เลย เพชรบูรณ์ ร้อยเอ็ด ลำปาง สกลนคร สระแก้ว สระบุรี สุรินทร์ อุบลราชธานี และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานคร สิบ พื้นที่ โดยมีสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นผู้กำกับติดตามผลการดำเนินการตามตัวชี้วัด
ในขณะนี้นะคะ ทั้ง สามสิบ หน่วยงานได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในเดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้ให้ความรู้แก่ผู้ใช้แรงงานจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดหกศูนย์ และแรงงานมีความพึงพอใจในการอบรมโครงการเสริมสร้างวินัยการทำงานในสถานประกอบกิจการจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสามสี่ ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือร้อยละ แปดสิบห้า ค่ะ ดังนั้นในการอบรมโครงการเสริมสร้างวินัยในครั้งนี้นะคะ จึงถือได้ว่าเป็นไปตามตัวชี้วัดที่กำหนดค่ะ สวัสดีค่ะ